อ่ะพร้อมโอเค
เริ่ม
ซ้าย ขวานิดเดียว ขวานิดนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ซ้ายนิดนึง โอเคตรงแล้วแล้วก็เดินหน้าไปอีก
ไอ้มีคนขี้โกงมันมาเปิดตา เอาใหม่
เอาใหม่
เดี๋ยว
อ่าตั้งตัวตรงๆลูก ขวาหน่อย กลับมาอีกซ้าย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 กลับซ้ายมานิดนึง อุ้ยเยอะไป ขวานิดนึงโอเคเดินหน้า เดินหน้าอีก เดิน มันเอียงไปซ้ายแล้ว กลับมาขวาหน่อยนึง โอเคเดินหน้า เดินหน้ายก
แม่นมาก
อืม
สามัคคีกันเนี่ยพ่อลูกเนี่ย
อืม อร่อยไหม ยกนิ้วโป้งไหม
อร่อยมาก
ซื้อจากไหนเนี่ย
สนุกไหม กว่าจะได้กินนะ